วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาทุกสาขาส่วนแยกทุกส่วนแยกร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาสันป่าตอง นายวสันต์เครือคำเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาสันป่าตอง เป็นตัวแทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขา เป็นผู้กล่าวรายงานโครงการการจัดกิจกรรม
ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ กระผมขอเรียนเชิญ ท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ กรุณากล่าวเปิดกิจกรรมต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
โดยนายชัยรัตน์ พูนพมาศ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี และเป็นผู้นำกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ในโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเพื่อให้เกิดกิจกรรมดีๆ
ทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
มือลง พวกเราชาวดินเชียงใหม่ ร่วมแรงรวมใจปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 และเพื่อสำนักงานที่ดินของเราที่น่าอยู่สืบไป